สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูราตรีนะคะในในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะมาให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันนะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะเป็นการระบายสีภาพกล้วยนะคะอุปกรณ์นะคะก็มีใบงานที่คุณครูแจกลูกๆไปนะคะต่อไปก็เป็นสีเทียนนะคะ สำหรับสีเทียนที่คุณครูใช้ในวันนี้นะคะก็คือสีเขียวนะคะแล้วก็สีเหลืองนะคะคุณครูนะคะจะระบายกล้วยด้วยสีเหลืองนะคะเนื่องจากกล้วยสุกเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองสำหรับกล้วยแก่ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะลูกๆสามารถเลือกระบายสีได้ทั้งสีเหลืองและก็สีเขียวนะคะ ขั้นตอนนะคะเราก็จับสีเทียนแบบจิ๊บจิ๊บเหมือนเดิมนะคะจับแบบจิ๊บจิ๊บนะคะแล้วก็ลงมือระบายสีภาพนะคะโดยลากขึ้นลากลงไปตามภาพกล้วยนะคะไปตามภาพ ระบายทีระบายกล้วยทีละผลนะคะทีละลูกนะคะลากขึ้นลากลงแบบนี้นะคะ ไม่ระบายสีออกข้างนอกนะคะเมื่อลูกๆระบายสีเสร็จแล้วก็จะได้ภาพ กล้วยที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะลูกๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืม ประเมินชิ้นงานของตนเองนะคะแล้วก็ให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานนะคะแล้วก็ส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอในการทำกิจกรรมมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ